เยอะเยอะจัดจัดเลยโคตร โคตรน่ารำคาญ
Last player standing.
โอ้โหไอ้ฟันสโมกกี่ก้อนวะ
One
เฮ้ย
Trap destroyed. Bullseye.
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้กด unrated มากับเพื่อนนะครับสี่คนครบตี้ ซึ่งก็กดมาเล่นๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นตาท้ายละ ก็ตอนนั้นก็คิดว่าจะไม่อัดคลิปอะไรนะ แต่ว่าฝั่งโน้นห้า controller ครับ smoke ห้า ซึ่งในคลิปจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ pick ตัวหน้าของ Sentinel Chamber มานะครับ ซึ่งก็เป็นตาสุดท้ายก็จับมาเล่นๆเนาะเออก็มาฝึกความคมนะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอห้า controller ครับ จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ เมื่อกี้ราวแรกก็ตายโง่ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดยากหรือเปล่า รอดูได้เลยครับ smoke เลยเว้ย smoke ห้านะครับอื้อหือเปิดไฟให้เว้ยเปิดไฟให้เปิดไฟให้ ไม่มีอะไรเปิดไฟให้แล้วเข้ามาเลยเอ้ยแฟงแฟง
Planted.
เยอะเยอะจัดจัดเลยโคตร โคตรน่ารำคาญ
Last player standing.
โอ้โหไอ้ฟันสโมกกี่ก้อนวะ
One
เฮ้ยพัดวัด defuse defuse มัน defuse อยู่ไหมพัดไม่เป็นไรพัดเอาไปพัดในทรายพัด
Enemy spotted. B.
โอ้มันเยอะจังวะ
Reloading.
My ultimate is ready.
Wall raised.
I suggest
Reloading.
I have
อ๋อโอ้เหมือนแม่งรู้อะไอ้เหี้ยอะไรวะ
You had your fun. My turn.
เยอะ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  เยอะ
Enemy spotted A.
Your duty is not over.
สวยครับ
Was unpleasant.
Oh no my friend.
Spike down A.
I have the spike. That
บัฟ
teleport's ready.
Spike planted. Here.
ตรงนี้เลย อือ
One enemy remaining.
ด้านบนเลย ออฟใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็น เลย
Last player standing.
สวยครับเพื่อนพัช
Enemy down.
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยยิงไม่ตาย ว่ะ
Last player standing.
ชิบหายละ แล้วเพิ่งเข้าไปด้านในนะ
Thirty seconds left.
Teleport's ready.
โอ้ไม่แบดครับ โอ้โหเล่นนะ
Too slow. Reloading.
Teleport's ready.
Thirty seconds left.
โลไหมโลไม่ทันละต้องเข้าอย่างแล้ว
Don't doing a thing.
โดนทีเดียว
Reloading.
โอ้
One enemy remaining.
สวยมัดสวยครับ
I suggest you move!
อีกแล้วอีกแล้ว
I'm going in!
ติดไหมมันไวขึ้นเพราะมันเล็กลงมันเล็กลงแล้วมันไวขึ้น
One enemy remaining.
Not your best.
โอ้ไวเปอร์หกสิบ
Not ready yet. Be at rest.
<laughs> ไอพีสาววับมาผ่านครึ่งแรกมาตอนนี้เราโดนนำอยู่เก้าสามครับสถานการณ์ค่อนข้างแย่มากๆเราต้องไหวดิเพื่อนจะไหวไหมวะนั่งสโมกห้ามันปิดได้หมดเลยนะ
Prepare yourselves. We fight once again.
A gift.
ขอพีคเร็วนะ
That's not ready.
จะพยายามเอาชีวิตกลับมาด้วย อุ้ยฮะ What the hell man เฮ้ย ผมไม่ได้โปรผมไม่ได้โปรขอโทษผมไม่ได้โปรพี่อย่า report ผมเลย เข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละ
There they are.
Spike planted.
พันไหนวะ
One enemy remaining.
Healing you.
ตัวนี้ไม่รู้อะตัวนี้ไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้
Ah, teleport's ready.
Barrier created.
Thank you ครับ ครับ
They didn't actually think that would work.
โอ้ทำได้ไงวะเมื่อกี้ peek ออกไปโง่ๆไปยิง
A bow and arrow is all. That's not ready.
ไม่ได้มารอบนี้ไม่ได้มาสักตัว
I suggest you move!
ถูกต้อง โอ้โห my bad ครับ
Spike planted.
มันสโมกเยอะจนไม่รู้แล้วอะตอนนั้น
Last player standing.
สโมกโคตรเยอะโอ้โหเหตุการณ์นี้อาจจะรอดยาก
Level heads until we're home, yes? Good.
They are so dead!
อ่ะเราท้ายมีอะไรเสียได้เสีย จะได้ไปต่อหรือเปล่าครับลุ้นกัน
That works. Goodbye.
Spike down B.
Gonna fall back here.
I have them.
Reloading. Hitting the brake.
Spike planted. One enemy remaining.
Teleport's ready.
โอ้นี่เดียวสิบเจ็ดสิบเจ็ด
Shock dart.
นั่นไหนนั่นไหนนั่นสวยครับ โอ้เกือบเอ็ดนิดเดียวอ่ะไม่เป็นไรครับ เออ นิดเดียวนิดเดียวอยู่อยู่คิวไปไหนเมื่อกี้ แต่ว่ามิดบีมันจะโล่งนะเพื่อนระวังนะ โอ้
Spike down A.
ไม่น่าต่อเลยวะ
There they are.
แต่ก็ตัดเลือดมาได้เยอะนะตัดเลือดบิม
Shock dart.
ไม่ได้เยอะดิตัดเลือดบิมตัวเดียว
Shock dart.
มารอบนี้สโมกมาเต็ม สโมกเต็มอะคำเดียวอะ
There's that. Bye-bye. My ultimate is
Spike planted.
Line them up! I'm going in!
One enemy remaining.
You had your fun.
Here.
My turn. A.
Last player standing.
เอาแล้วครับ สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านแรงห้าคอนโทรลเลอร์ไว้ได้ครับ
Attackers win.
สุดท้ายพวกผมก็แพ้ไปอย่างราบคาบ ถึงแม้ว่าจะตีตื้นมาได้ในบางช็อตแต่ว่าก็โดนทิ้งห่างไปเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปอาจจะเป็นไฮไลท์ อี พี ที่สองครับ ไว้เจอกันครับผม